สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็น อีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรากลับมาทำวิดีโอเนื่องจาก เราไม่ได้ทำคลิปมานานพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้จะมา ตอบคำถามลูกค้านะครับที่ ลูกค้าหลายท่านเลยเจอในช่วงนี้คือเวลาเราส่งสินค้าไปหรือว่าส่งน้ำหมักไปเนี่ย จะเจอลักษณะแบบแกลลอนบวมนะครับ แกลลอนบวมเกิดจากอะไรนะครับแกลลอนบวมเกิดจากได้หลายสาเหตุนะครับอันดับแรกๆเลยก็คือ เกิดจากการที่เราฆ่าเชื้อแล้ว เรา drop เชื้อไว้ไม่อยู่นะครับเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งในเนี้ยจะมีทั้งอาหารจุลินทรีย์และเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ดังนั้นเมื่อเรา มีส่วนหนึ่งถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์น้อยที่เราเอาเชื้อไม่อยู่ว่าง่ายๆมันก็มีการเกิดการย่อยต่อนะครับ ย่อยต่อยังไงคือพอมันย่อยต่อปั๊บมันก็เกิดการปล่อยแก๊สนะครับปล่อยแก๊สก็ทำให้แกลลอนบวมนะครับ เนี่ยครับบวมลักษณะแบบนี้จะมีอาการบวม ข้างๆเงี้ยครับ หรือว่าบางท่านก็อาจจะบวมมากกว่านี้อาจจะมีอาการซึมนะครับ ลักษณะการซึมออกด้านข้างบางท่านก็มีของเหลวไหลออกมาเลยนะครับถามว่าพวกนี้เนี่ยมี มันเสียไหมบางคนก็กลัวว่ามันจะเน่าหรือจะเสียอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ได้เสียนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่สวยงามบางท่านเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจก็บอกเอ๊ะมันเสียแล้วหรือว่าอะไรยังไงส่วนใหญ่พวกนี้ถ้ามีอาการบวมหรือว่าลักษณะที่บวมออกมาทุกกรณีเราจะเคลมให้หมดนะครับแล้วก็ ตัวสินค้าที่บวมเราก็จะยกให้ลูกค้าไปเลยให้ลูกค้าไปใช้ต่อเลยยังใช้ต่อได้สบายเลยเปิดฝาคลายลมไว้แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ แก๊สต่างๆลมต่างๆเขาก็จะเริ่มนิ่งลงไปแล้วก็ปล่อยให้มันไปต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เรานำไปใช้ได้นะครับ ข้อที่2นะครับที่เกิดจากการบวมก็คือ เกิดจากการเดินทางนะครับ พอมันไปกับเคอรี่หรือว่าไปกับขนส่ง BI มันก็เกิดการเขย่านะครับเกิดการเขย่าถ้า เหมือนเดิมคือถ้าเรามีการฆ่าเชื้อได้ไม่ดี มันแก๊สต่างๆเขาก็จะเกิดการปล่อยอากาศออกมาแล้วก็จุลินทรีย์ก็จะทำงานไปด้วยก็สุดท้ายก็เกิดการบวมมันเมื่อมันไม่มีที่ไปมันก็จะทำให้ มันเป็นเขาเรียกว่าพองขึ้นมา แค่นั้นเองนะครับซึ่ง ก็คือจะมาอธิบายว่ามันไม่ได้เสียนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับซึ่งจะเกิดเฉพาะ สูตรหนึ่งคือน้ำหมักปลาทะเลตัวนี้เท่านั้น ทำไมถึงเกิดเพราะว่าตัวนี้มีกรดอะมิโนสูงมากแล้วก็มีจุลินทรีย์ เยอะมากๆนะครับกรดอะมิโนก็เป็นอาหารของจุลินทรีย์จุลินทรีย์เขาก็มีประโยชน์ในการที่จะช่วยบำรุงดินช่วยในการย่อยธาตุอาหารต่างๆเหล่านี้ไปต่ออีกนะครับซึ่งถ้าเราคุมไม่ดีมันก็จะไปต่อดังนั้นทุกวันนี้เราพยายามจะคุมไม่ให้เชื้อก็มีปัญหานะครับคือ drop ได้แล้วก็ไปแบบนิ่งๆอยู่ได้เรื่อยๆอย่างนี้ นะครับในส่วนสูตร2ไคโตซานนะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยไม่มีการบวมนะครับสูตร3เนี่ย ไม่มีเหมือนกันนานๆทีมากๆเลยถึงจะมีปัญหาเรื่องการบวมนะครับนอกจากการเดินทางไกลๆแบบร้อนๆเนี่ยจะทำให้เขา เกิดอาการ บวมขึ้นมาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยมาอธิบายให้ลูกค้าทุกท่านนะครับ เข้าใจว่าไอ้ที่ไปถึงลูกค้าใหม่ๆแล้วเกิดการบวมเนี่ย ก็ไม่ได้มีข้อเสียอะไรนะครับ ทุกท่านที่มีลักษณะบวมขึ้นมาสามารถแจ้งเรามาได้ทุกกรณีเราจะเคลมให้ 100% ส่งกลับไปให้ฟรี เสียเท่าไหร่ส่งเท่านั้นเสียเป็นลังก็ส่งกลับไปเป็นลังนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นถ้ามีกรณีไหนแจ้งขึ้นมาก็แจ้งมาได้เลย แต่ส่วนใหญ่เราจะพยายามคุมไม่ให้มัน ก็เรียกว่าไม่ให้มันมีปัญหานะครับ100 ขวดอาจจะมีปัญหาสัก1 ขวดหรือ2 ขวดอะไรแบบเนี้ย ตรงนี้ก็แจ้งให้เพื่อนๆ เข้าใจนะครับ ในกรณีนี้เพราะว่ามีบางช่วงที่เกิดลักษณะบวมขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเข้าใจตรงกันนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ